แม้จะมีคำเตือนเหล่านี้ปรากฏอยู่บนซองบุหรี่แล้วก็ตาม แต่คนไทยก็ยังคงสูบบุหรี่กันอย่างแพร่หลาย จึงทำให้โรคมะเร็งปอดยังคงเป็นโรคร้ายอันดับต้นๆของคนไทย โดยจัดเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับสองในเพศชาย และเป็นอันดับสี่ในเพศหญิงค่ะ สำหรับสาเหตุของโรคมะเร็งปอดนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นตัวเรานั่นเองนะคะ ที่เป็นคนนำโรคนี้เข้าสู่ร่างกาย เพราะจากสถิติพบว่ากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นมะเร็งปอดมีประวัติเคยสูบบุหรี่ ขณะที่อีกหนึ่งในหกไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน แต่อาจอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีผู้สูบบุหรี่หรือมีสารอันตราย เช่นแร่ใยหิน สารหนู โครเมียม นิกเกิล ควันพิษจากรถยนต์เป็นต้น นอกจากนี้พบว่าผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวสายตรง คือพ่อแม่ พี่น้องเป็นมะเร็งปอด ก็มีแนวโน้มสูงที่จะป่วยด้วยโรคนี้เช่นกันค่ะ
คุณหมอครับจริงหรือเปล่าครับที่บุหรี่ไลท์มีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติอะฮะ
ได้ทำความรู้จักกับโรคมะเร็งปอดไปเรียบร้อย รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านก็ฝากคำถามไว้ได้น่าสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ แนนก็อาสาพามาหาคำตอบที่ถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์พนเอกภักดีนิติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งปอดจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสาเหตุหลักๆของการเป็นมะเร็งปอดก็เกิดมาจากการสูบบุหรี่
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะก็เลยฝากคำถามไว้ว่าเออย่างนี้เนี่ยถ้าเราเลือกสูบบุหรี่ชนิดอ่อนหรือที่หน้าซองเขาเขียนคำว่า light เนี่ยมันจะอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ทั่วๆไปหรือเปล่าคะ
ครับ ความอันตรายเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ
อื
คือสิ่งที่ลดไปก็คือความฉุนของกลิ่นบุหรี่เท่านั้นเอง
ม
แต่สารก่อมะเร็งต่างๆ
ค่ะ
เช่นนิโคติน เช่นทา หรือว่าเรียกเรียกว่าน้ำมันดินอะไรต่างๆเนี่ยยังมีอยู่ครบเลยนะครับ ในการที่คุณสูบบุหรี่แล้วคุณจะเป็นมะเร็งปอดเนี่ยสัมพันธ์อยู่กับปริมาณที่คุณสูบและระยะเวลาที่คุณสูบมากกว่าครับ
อืม ค่ะเอคุณหมอคะเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงคำว่าปริมาณการสูบด้วยใช่ไหมคะยันอยากจะทราบว่ามันมีสถิติไหมคะว่าคนที่สูบบุหรี่ปริมาณวันละเท่าไหร่หรือว่าเป็นระยะเวลานานแค่ไหนถึงจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดอะค่ะ
ครับ ครับก็เราปริมาณนะครับตามสถิติแล้วนี่เอาที่สิบมวนต่อวันเป็นหลัก
อื
นะครับและก็ระยะเวลาสิบปี
ม ค่ะ
คนพวกนี้นะครับก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอด
อืม
มากกว่าคนปกติเนี่ยถึงสิบสองเท่าครับ
อืมถ้าอย่างนั้นสิ่งอมควันทั้งหลายสมควรที่จะต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำไหมคะ
ครับ สมควรครับ
อืมอย่างน้อยความถี่สักประมาณเท่าไรคะ
ก็ส่วนใหญ่เราจะแนะนำนะครับปีละครั้งแต่ถ้าเผื่อคนที่มีภาวะเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นสัก หก เดือนครั้ง
อืม อย่างนี้เนี่ยนอกจากตรวจสุขภาพแล้วเราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองไหมคะว่าเราเป็นโรคมะเร็งปอดหรือเปล่า
การสังเกตง่ายๆนะครับก็คืออาการที่เห็นได้ชัดก็คืออาการไอ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเรามีอาการไอไม่ว่าไอมีเสมหะ หรือว่าจะไอแห้งๆนะครับ ไอเป็นเลือดนะครับ ที่เป็นต่อเนื่องกันเกิน สาม สัปดาห์นะครับ
อืม
เราไปปรึกษาหมอแล้วไม่หายนะครับ โดยกินยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆแล้วไม่หายนะครับ ก็มีโอกาสที่สงสัยได้ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับ
ค่ะ อืมถ้าเราเป็นมะเร็งปอดแล้วเราจะมีโอกาสรักษาให้หายขาดไหมคะคุณหมอ
ครับ ตามสถิตินะครับ เราประเมินที่ ห้า ปี
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดคุณมาระยะต้นๆระยะที่หนึ่ง โอกาสหายก็สูงนะครับเกิน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ในระยะที่สอง ที่สาม ที่สี่ นะครับ โอกาสก็น้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะทางที่ดีที่สุดก็คือดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้คุณหมอฝากคุณผู้ชมทางบ้านในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอดสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับ ในการที่เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ ลดภาวะเสี่ยงในการมะเร็งปอดนะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หรือว่าเข้าไปอยู่กลุ่มชนที่สูบบุหรี่ อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกมลภาวะที่เป็นพิษต่างๆ เช่นควันเสียรถยนต์นะครับ ควันโรงงานนะครับ หรือในที่แออัดที่มีกลิ่นผิดปกติต่างๆนะครับ พวกนี้จะมีสารที่ก่อมะเร็งได้เสมอครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะจากคุณหมอพนาเอกนั่นเองก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ตอนนี้ถ้าลดละหรือเลิกได้ยิ่งดีเพื่อสุขภาพของคุณเองและคนที่คุณรักจะได้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอดนะคะและช่วงนี้ค่ะเราไปร่วมสนุกกับคำถามเพื่อช่วงชิงเสื้อยืดน่ารักน่ารักจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติกันนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ถามว่ามะเร็งอันดับหนึ่งในผู้ชายคือข้อใดคำตอบก็คือมะเร็งตับและท่อน้ำดีค่ะสำหรับรายชื่อผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้นะคะส่วนคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ถามว่าข้อใดคือสาเหตุสำคัญของมะเร็งปอดระหว่าง หนึ่ง บุหรี่หรือ สอง สุรา ร่วมสนุกกันได้ทางหมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง หรือที่แฟนเพจรายการก็คลิกเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เฮลป์มีทีวี ค่ะ
เอ้ามามารวมกันทำห้าข้อไม่ทำไม่สูบบุหรี่ไม่มีเซ็กมัวไม่มัวเมาสุราไม่ตากแดดจ้าปลาน้ำจืดดิบไม่เอา เอาเชิญมารวมใจกันทำห้าข้อห้าทำออกกำลังเป็นนิดทำจิตแจ่มใสกินผักผลไม้กินอาหารหลากหลายตรวจร่างกายเป็นประจำเพียงไกลไกลไกลมะเร็ง